Failure to raise US debt นะอันนี้ครับเป็นเรื่องที่ concern ระดับหนึ่งนะมาอัปเดตเรื่องของเพดานหนี้ที่อเมริกานิดหนึ่งนะ US debt ceiling would lead to economics financial นะครับ catastrophe นะครับ catastrophe ก็คือภัยพิบัตินะฮะ โอเค Yellen say นะครับวันนี้ Yellen พาดหัวข่าวเป็นประโยคของ Yellen เลยนะบอกว่าการ เขาเรียกว่าอะไรการล้มเหลวในการเพิ่มเพดานหนี้ขึ้นไปมันจะสร้างภัยพิบัติอันใหญ่หลวงให้กับระบบเศรษฐกิจนะฮะ ค่อนข้างจะไฮหนักพอสมควรนะมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันนิดนึงนะโดยที่Treasury Secretary นะครับก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐนะเจเน็ต Yellen นะก็ออกมา พูดเรื่องนี้เลยนะว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่รีบเพิ่มเพดานหนี้ต่อไปเนี่ย มากดดันอีกรอบเห็นเงียบๆกันไปอีกแล้วไงแล้วก็ไม่ยอมเพิ่มให้ดิฉันสักทีดิฉันก็เครียดนะตังค์จะไม่มีอยู่แล้ว การไม่เพิ่มนะจะทำให้วุ่นวายแล้วก็เกิด นั่นแหละไม่ต้องพูดกันต่อนะภัยพิบัติครั้งใหญ่หลวงนะครับ Yellen said US has never default นะครับอเมริกาเนี่ยไม่เคยผิดนัดชำระหนี้มาก่อนเลยนะในประวัติศาสตร์การที่ เกิดถ้ามันจะมีครั้งแรกเกิดขึ้นเนี่ยเรียกว่ามันเป็นภัยพิบัติแบบสุดยอดเลยนะcatastrophe เนี่ยก็เป็นภัยพิบัติทางเศรษฐกิจแบบมหันตภัยเลยแหละนะฮะPresident Joe Biden will discuss improved job numbers and decreasing inflation during ก็ President Biden เนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ดีนะก็แน่นอนนะก็ต้องชมรัฐบาลกันเรื่องปกตินะฮะ อ่ะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะครับขอบคุณคุณ ยานินนะฮะขอน้องแนนเต็มจอฮะบ้าเหรอแล้วเขาจะมาอ่านข่าวยังไง <laughs> อย่าพึ่งฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะอ่านข่าวกันอยู่ <laughs> โอเค นี่ก็ใหญ่แล้วนี่ก็ใหญ่แล้วนะฮะอ่ะดูต่อนะ US government risk นะ economics and financial catastrophe เนี่ย if House fail pass bill ก็เดี๋ยวดูต่อผมคงไม่อ่านให้ฟังหมดเนี่ยนะมันจะเยอะเกินไป ประโยคสำคัญสำคัญมาดูตรงนี้ดีกว่าเขาบอกว่าอะไรอเมริกันเนี่ย คนอเมริกาเนี่ยมีการหรืออเมริกันเนี่ยมีการจ่ายเงิน จ่ายหนี้อะไรมาตลอดนะตั้งแต่ปี1789ไม่เคยผิดนัดชำระหนี้เลยนะฮะตั้งแต่ปี 1789 แล้ววันนี้ถ้าจะมาผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมันยอมรับไม่ได้นะฮะก็พยายามจะกดดันคอนเกรสต่อไปเพราะฉะนั้นครับมันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของสภาคองเกรสหรือว่าสมาชิกทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยสสทั้งหมดเนี่ย ต้องช่วยกันนะ ยกเพดานหนี้ขึ้นได้โปรดเถอะได้โปรด <laughs> ขนาดนั้นเลยนะว่าแทบจะวิงวอนขอร้องเลยนะฮะทีนี้มาดูท่าทีของทาง House อัปเดตล่าสุดแล้วกันนะครับคุณเควินแมคคาร์ธีประธานสภาล่างเนี่ยหรือประธานสภาคองเกรสเนี่ย มีการออกมาประกาศนะฮะก็คืออยู่ที่แกนั่นแหละแกเป็นหัวโจกของฝั่งไม่เห็นด้วยไม่ให้ขยายเพดานหนี้นะ ก็มีการออกมาพูดนะครับ He will deliver address on the debt ceiling Monday 5 p.m. นะก็จะมีการนะฮะเขาเรียกว่าอะไรยื่นข้ออภิปรายนะฮะกับทางไบเดนพูดง่ายๆก็คือเดี๋ยวจะพูดคุยกับไบเดนนะเอาเป็นภาษาง่ายๆนะฮะวันจันทร์ เวลา 5:30 p.m. ซึ่งก็ผ่านมาแล้วนะก็คือไปคุยมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็คุยกันลับๆแหละนะฮะคุยกันลับๆแต่ว่า มันก็เนี่ย but agreement haven't reached นะฮะก็คือแบบว่าก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะฮะก็คงไปคุยลับๆก็แทบจะหลับตานึกได้เลยนะฮะเควินแมคคาร์ธีบอก Democrat ท่านไบเดนท่านต้องลด ค่าใช้จ่ายลงนะ ท่านใช้เยอะเกินไปท่านจะไม่ให้พวกเราเนี่ยผ่านร่างแล้วก็ให้ขยายเพดานหนี้ได้นะแต่ท่านต้องลดลงนะค่าใช้จ่ายท่านต้องเพลาๆหน่อย เดโมแครตก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ประชาชนลำบากยังไงก็ต้องอยู่เหมือนเดิมนี่อย่างนี้ก็ว่าไป แต่เราจะขยายแบบนี้ไปไม่ได้ประเทศเราหนี้เยอะเกินไปแล้วนะฮะก็คุยกันไม่ลงตัวตอนนี้ก็ยัง ไม่จบนะฮะผมก็มองแล้วมันก็จะเป็นเกมประมาณนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวก็จะ ไปตรงใกล้ๆ deadline นะผมเดาว่าใกล้ๆเดือน6นู่นเลย นะฮะแล้วก็ไประวังกราฟกันอีกทีนะเรื่องของการลงทุนนะเพื่อนๆโอเค นอกเหนือจากนี้เนี่ยออกมาเรื่องเตือนเรื่องเพดานหนี้ว่ามีความเสี่ยงมีเขาเรียกว่าอะไรมหันตภัยครั้งใหญ่รออยู่นะถ้าเกิดผิดนัดชำระหนี้นะยังออกมาเคลมผลงานกับประชาชนเล็กน้อยนะฮะมีหาเสียงเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติของเหล่านักการเมืองนะฮะก็ last month นะมีการพูดนะเดือนที่แล้วนะ we create เราได้สร้างงานให้กับประเทศนี้นะ 500,000 กว่างานนะคือ non farm ที่เราประกาศไปนะ 500,000 กว่างาน 500,000 job นะฮะ more than 12 millions เนี่ยมีการเคลมผลงานด้วยนะแล้ว inflation ก็ coming down เงินเฟ้อก็ลดลงการจ้างงานก็ดีขึ้น เก่งไหมไม่ได้พูดคำนั้นนะแต่ว่า <laughs> ประมาณว่าเจ๋งไหมล่ะเนี่ยเจ๋งไหมล่ะรัฐบาลเนี่ย is remain too high นะแต่ยังไงก็ตามนะมันก็ยังสูงเกินไปอยู่นะ is been falling for six last week มันก็ยังไงก็ตามไอ้เงินเฟ้อต่อให้ลงมาแล้วเนี่ยมันก็ยังสูงอยู่แต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องแก้กันต่อไปนะครับอย่างน้อยก็ลงมาตลอด6เดือนที่ผ่านมานะอะไรประมาณนี้นะขอเคลมผลงานเล็กน้อย <laughs> อย่างที่บอกไงว่า 500,000 น่ะมันได้ 500,000 ทุกเดือนหรือเปล่าเพลินจีนเปิดประเทศดอกแล้วเดี๋ยวลองดูดิว่าเดือนหน้าจะยังได้ 500,000 อยู่ไหมนะฮะ